สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนเอเย่นของลุยส์ ดิอาซนะครับได้เดินทางไปพบกับตัวแทนบาร์เซโลนาเพื่อเจรจาเรื่องการย้ายทีมแล้วมีรายงานอัปเดตข่าวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับข่าวการย้ายทีมของลุยส์ ดิอาซเมื่อมีรายงานมาว่าณตอนนี้สโมสรบาร์เซโลนานั้นได้เริ่มการติดต่อเจรจาพูดคุยโดยตรงกับเอเย่นส่วนตัวของลุยส์ ดิอาซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และมีความเป็นไปได้สูงที่ปีกชาวโคลอมเบียรายนี้จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และจากที่ณตอนนี้หลายฝ่ายก็กำลังผลักดันให้ดีลการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริงให้ได้ โดยจากข่าวลือที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ระบุว่าทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั้นกำลังเร่งขายราฟินญาปีกชาวบราซิลออกจากทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยเงินที่ได้จากการขายราฟินญานั้นจะถูกนำมาแปลงเปลี่ยนเป็นค่าตัวของลุยส์ ดิอาซให้กับลิเวอร์พูลโดยคาดการณ์กันว่าลุยส์ ดิอาซนั้นจะมีค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ โดยตามรายงานจากอาร์ตนะครับหนังสือพิมพ์กีฬาชื่อดังของสัญชาติสเปนระบุว่าในตอนนี้ตัวแทนของลุยส์ ดิอาซและตัวแทนของบาร์เซโลนาได้เดินทางมาพบกันและเริ่มต้นการเจรจาเรื่องการย้ายทีมของลุยส์ ดิอาซกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเย่นรายนี้กำลังใช้ความพยายามเป็นอย่างมากที่จะผลักดันให้การย้ายทีมของลุยส์ ดิอาซสู่บาร์เซโลนานั้นเกิดขึ้นจริงให้ได้ โดยหนังสือรายนี้ยังให้ข่าวต่อไปว่าการที่เอเย่นของลุยส์ ดิอาซเดินทางมาที่สเปนนั้นก็เป็นไปตามคำสั่งของลุยส์ ดิอาซที่ตัวเขานั้นมีความใฝ่ฝันในวัยเด็กว่าอยากจะย้ายมาค้าแข้งที่บาร์เซโลนาและณตอนนี้โอกาสของเขานั้นก็กำลังที่จะเกิดขึ้นจริงเพราะบาร์เซโลนานั้นก็อยากจะได้ตัวลุยส์ ดิอาซไปร่วมทีมเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันโดยสื่อจากสเปนรายนี้เชื่อว่าลุยส์ ดิอาซนั้นอาจจะไม่ต้องการอยู่ค้าแข้งกับลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วเพราะไม่อย่างนั้นตัวของเขาคงจะไม่สั่งการให้เอเย่นของเขาได้เดินทางมาที่สเปนเพื่อเจรจากับการย้ายทีมกับบาร์เซโลนาแต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นข่าวดังกล่าวนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือหรือข่าวหลอกจากทางฝั่งสเปนเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะฮะนั่นก็เพราะว่าณตอนนี้ยังไม่มีข่าวความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจากทางด้านของลุยส์ ดิอาซแต่อย่างใดดังนั้นจึงมีโอกาสสูงมากที่ข่าวดังกล่าวนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวที่ถูกสร้างขึ้นมาจากสื่อฝั่งสเปนเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้โห เราไปต่อกันที่ลิเวอร์พูลล้มเลิกความสนใจคว้าตัวแอนโทนีกอร์ดอนแล้วนะฮะและพุ่งเป้าไปที่คริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลเพราะมีค่าตัวที่ถูกกว่าเป็นอย่างมาก สโมสรลิเวอร์พูลของเราก็ตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าได้การยกเลิกความสนใจในตัวของแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเก่งจากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นที่รู้แล้ว ตั้งแต่ตลาดการซื้อขายนักเตะยังไม่เปิดทำการ และมีคำยืนยันออกมาว่าเหตุผลที่ทางลิเวอร์พูลล้มเลิกความสนใจในตัวของแอนโทนีกอร์ดอนนั้น ก็มาจากการที่นักเตะรายนี้มีค่าตัวที่แพงจนเกินไป และนิวคาสเซิลก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดดังนั้น ทำให้ณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นได้เบนความสนใจไปที่นักเตะรายอื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรายงานนี้มาจากเบนจาคอบนะครับนักข่าวชื่อดังที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางด้านของ เก้าสิบ มิลเว็บไซต์กีฬาชื่อดังโดยกล่าวว่าข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับแอนโทนีกอร์ดอนนั้นดูเหมือนว่าจะได้จบสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและลิเวอร์พูลก็จะไม่ติดตามนักเตะรายนี้รวมไปถึงการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันและในทางกลับกันในตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นได้พุ่งเป้าไปที่คริสเตียนซิโอซัมเมอร์เวลกองหน้าตัวเก่งของทีมยุงทองลีดยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วความจริงจังของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ก็น่าจะอยู่ที่นักเตะรายนี้อย่างไม่ต้องสงสัยโดย เก้าสิบ มิลนะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ติดตามซัมเมอร์เวลพร้อมกับความสนใจในตัวของแอนโทนีกอร์ดอนและก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าแอนโทนีกอร์ดอนนั้นมีค่าตัวในการย้ายทีมที่ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ซึ่งทางลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ต้องการนะฮะที่จะจ่ายค่าตัวระดับสูงขนาดนี้เพื่อนักเตะเพียงแค่คนเดียวในขณะที่ทางด้านของคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีแต่กลับทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งในฤดูกาลนี้ด้วยการยิงไปแล้ว ยี่สิบ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบเจ็ด นัดให้กับลีดยูไนเต็ดและการที่ซัมเมอร์วิลนั้นเป็นผู้เล่นชาวฮอลแลนด์ที่ทำให้การสื่อสารกับอาร์เนอร์สล็อตนั้นไม่มีปัญหาเพราะเป็นคนบ้านเดียวกันโดยคาดการณ์กันว่าลีดยูไนเต็ดนั้นน่าจะตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าแอนโทนีกอร์ดอนถึงสองเท่าตัวเลยทีเดียวนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับเบนจาคอบก็เชื่อได้ว่าลีดยูไนเต็ดนั้นจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะรั้งตัวคริสเซนซิโอซัมเมอร์เวลให้อยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปให้ได้ในฤดูกาลหน้าเพราะนักเตะรายนี้ถือเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับทีมในการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกให้ได้ในฤดูกาลหน้าถ้าหากลีดยูไนเต็ดเลื่อนชั้นมาได้แต่เชื่อได้ว่าถ้าหากมีข้อเสนอที่จริงจังจากลิเวอร์พูลยื่นเข้าไปแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะให้นักเตะรายนี้ตัดสินใจย้ายซบลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่ใหญ่กว่าแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักดังนั้นเราก็ต้องมารอดูถึงความชัดเจนอีกทีนะครับว่าลิเวอร์พูลของเรานั้นจะดึงตัวคริสเซนซิโอซัมเมอร์เวลเข้าสู่ทีมตามที่ตกเป็นข่าวอยู่ณเวลานี้ได้หรือไม่นะฮะ ฟาบริซิโอ โรมาโนดับฝันแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลไม่เคยอยู่ในดีลของเทิร์นสคูปไมเนอร์ตั้งแต่แรกเลย ดูเหมือนว่าณตอนนี้นะฮะโอกาสที่ลิเวอร์พูลกับการคว้าตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์เข้าสู่ทีมนั้นดูเหมือนว่าจะน้อยลงไปเป็นอย่างมากแม้ว่าณตอนแรกนั้นนะครับดีลการย้ายทีมครั้งนี้จะถูกตีเป็นข่าวใหญ่อย่างมากว่าลิเวอร์พูลนั้นคือทีมที่มีโอกาสในดีลนี้มากที่สุดและตัวของผู้เล่นรายนี้ก็ต้องการที่จะกลับมาร่วมงานกับอาร์เนอ สล็อตอีกครั้งแต่เมื่อเวลาผ่านไปนั้นผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่เคยอยู่ในดีลการย้ายทีมครั้งนี้ตั้งแต่แรกและตัวของนักเตะรายนี้ก็ไม่เคยมีการเจรจาพูดคุยกับลิเวอร์พูลเลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาให้ข่าวดังกล่าวนี้ผ่านทาง Daily Betfair โดยเขากล่าวว่าผมขอพูดถึงข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับเทิร์นสคูปไมเนอร์ว่าณตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งนั้นที่เป็นรูปธรรมสำหรับทีมหงส์แดงและข่าวที่มีออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของกองกลางในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เป็นอย่างมากนั้นจนถึงณตอนนี้เรายังไม่เห็นปฏิกิริยาที่จริงจังใดๆจากทีมสีแดงทีมนี้และในทางตรงกันข้ามยูเวนตุสต่างหากคือทีมที่กำลังจริงจังในการคว้าตัวผู้เล่นรายนี้และตอนนี้ยูเวนตุสก็กำลังเป็นทีมขึ้นนำในดีลนี้อีกด้วย ในตอนนี้ผมสามารถยืนยันได้ว่าเทิร์นสคูปไมเนอร์นั้นคือเป้าหมายการเสริมทัพที่แข็งแกร่งของยูเวนตุสและไม่ใช่ลิเวอร์พูลซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลนั้นประทับใจในตัวของเทิร์นสคูปไมเนอร์เป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาแต่ทว่าทีมหงส์แดงยังไม่มีความเคลื่อนไหวในดีลนี้เป็นรูปธรรมเลยแม้แต่น้อยผมไม่ได้บอกว่าลิเวอร์พูลไม่เคยให้ความสนใจในตัวของเทิร์นสคูปไมเนอร์แต่ทว่าลิเวอร์พูลนั้นยังไม่เคยเข้าใกล้นักเตะรายนี้ตั้งแต่แรกแต่ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมทราบในเวลานี้แต่อนาคตต่อจากนี้ไม่มีใครสามารถรู้ได้และสิ่งที่ผมอยากจะบอกแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คือพวกเขาไม่ควรหวังในดีลนี้มากจนเกินไป แต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนก็เชื่อได้ว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาแข่งขันแย่งชิงตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์แข่งกับยูเวนตุสถ้าหากทางบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลนั้นได้มีการเจรจาโดยตรงกับทางอาร์เนอ สล็อตหลังจากที่ตัวของคนนั้นเข้ามาทำงานที่ลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้พร้อมถ้าหากอาร์เนอ สล็อตได้ตัดสินใจแล้วว่าอยากจะได้ตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์เข้าสู่ทีมแล้วแล้วก็ทางลิเวอร์พูลนั้นก็มีโอกาสกลับมาไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมอย่างจริงจังแข่งกับยูเวนตุสก็มีความเป็นไปได้ดังนั้นดีลนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของอาร์เนอ สล็อตเป็นหลักนะฮะ หายคาใจไหมดาร์วิน นูเยสเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเปิดปากหลังจากเจอร์เก้นคล็อปอำลาลิเวอร์พูล ดาร์วิน นูเยสกองหน้าทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรกแล้วถึงการอำลาสโมสรของเจอร์เก้นคล็อปหลังตัวเองถูกมองว่ามีปัญหาผิดใจกันกับกุนซือชาวเยอรมัน นูนเยสสร้างความน่ากังขาด้วยการลบภาพในไอจีเกี่ยวข้องกับสโมสรแทบเกลี้ยงจนทำให้เชื่อได้ว่าเขาไม่พอใจที่เจอร์เก้นคล็อปใส่ชื่อเขาเป็นตัวสำรองอย่างถาวรในหลายเกมหลังสุดกระทั่งในนัดสุดท้ายของซีซั่นสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยก็ถูกพบเห็นว่าเป็นนักเตะรายเดียวที่ไม่ปรบมือให้กับเจ้านายในระหว่างที่เขากล่าวคำลาสโมสรกับแฟนบอลในสนามอย่างเป็นทางการหลังจบเกมเปิดบ้านเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้สองประตูต่อศูนย์ กระนั้นก็ดีนะครับช่วงงานปาร์ตี้เลี้ยงส่งเจอร์เก้นคล็อปนูนเยสทำให้ข้อสงสัยดังกล่าวจบลงเนื่องจากเขาส่ายสะโพกร่วมกับเจ้านายเก่าอย่างสนุกสนานกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมดาวยิงอเมริกาใต้ได้เปิดปากกับสื่อถึงการอำลาสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ของผู้จัดการทีมชาวเยอรมันว่าเราทั้งหมดช็อกกันนิดหน่อยที่เจอร์เก้นคล็อปจากทีมไปไม่มีใครคาดคิดถึงสิ่งนี้มันน่าเสียดายที่เขาจากไปโดยส่วนตัวแล้วผมอยากให้เขาย้ายออกไปอย่างยิ่งใหญ่กว่านี้ด้วยการได้แชมป์รายการใหญ่ๆแต่มันเป็นไปอย่างนั้นมันน่าเสียดายสำหรับนักเตะ ผมขออวยพรให้เขาโชคดีที่สุด หลังจากซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ จบลงไปนูนเยสยิงประตูกับลิเวอร์พูลในซีซั่นที่ผ่านมาได้ สิบแปด ลูกและ สิบสาม แอสซิสต์ยังมีคิวรับใช้ทีมชาติต่อในช่วงซัมเมอร์ในการทำศึกโคปาอเมริกาโดยทีมจอมโหดจะอุ่นเกือกับคอสตาริกาและเม็กซิโกในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมและวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ นักข่าวแย่งสัมภาษณ์เวอร์จิล ฟันไดค์หลังปรากฏตัวในงานโมนาโกกรังปรี นักข่าวต่างพยายามแย่งกันสัมภาษณ์เวอร์จิล ฟันไดค์กองหลังลิเวอร์พูลหลังจากเขาปรากฏตัวในงานแข่งรถโมนาโกกรังปรีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากัปตันทีมลิเวอร์พูลนี้ได้เดินชมงานและถ่ายรูปร่วมกับเลนโดนนอริสนักแข่งรถแมคคาเรนในช่วงต้นของวัน ก่อนที่จะพบกับคิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งเดินทางมาชมเกมการแข่งขันด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงเวลาที่น่าสนใจที่สุดก็คือเกิดขึ้นเมื่อมาร์ติน บลัสเดลนักข่าวจาก Sky Sport พยายามเข้าไปสัมภาษณ์เวอร์จิล ฟันไดค์ในขณะที่เขากำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวชาวดัตช์จาก วี ไอ Play อยู่แล้วบลัสเดลยืนยันว่า Sky Sport มีสิทธิ์สัมภาษณ์ก่อนทำให้เกิดการโต้เถียงกันเล็กน้อยและนักข่าวจาก วี ไอ Play ก็เดินออกไปด้วยความไม่พอใจ เมื่อบลัสเดลได้สัมภาษณ์เวอร์จิล ฟันไดค์เขาถามว่านี่เป็นครั้งแรกของเขาที่ได้มาชมเกมการแข่งขัน ฟอร์มูล่าวันหรือไม่ส่วนฟันไดค์ก็ตอบว่าใช่นี่เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากผมมีความสุขมากที่ได้มาที่นี่บรรยากาศมันน่าตื่นเต้นมากผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะจัดการกับความสนใจได้อย่างไรแม้กระทั่งหนึ่งชั่วโมงก่อนการแข่งขันว้าวมันบ้ามากแต่ผมก็เคารพพวกเขา การที่นักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกอย่างฟันไดค์รู้สึกว่ามันบ้ามากแสดงเห็นถึงว่าโมนาโกกลางปีเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และได้รับความสนใจมากเพียงใด ในไม่ช้าฟันไดค์ก็จะกลายเป็นจุดสนใจอีกครั้งเมื่อการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นขึ้น กับทีมชาติฮอลแลนด์ว่าจะฝากความหวังไว้ที่กัปตันทีมคนนี้ในการทำทีมและพาทีมคว้าแชมป์รายการสำคัญเป็นสมัยที่สองได้หรือไม่ ด่วน อันโตนีโรบินสัน แบ็กซ้ายฟอร์มร้อนแรงของฟูลแลมเปิดทางให้ลิเวอร์พูลคว้าตัวไปร่วมทีมหลังตกเป็นข่าวว่าหงแดงพร้อมทุ่มเงิน สามสิบห้า ล้านปอนด์ โรบินสันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นในฤดูกาลนี้แม้จะไม่ได้ทำประตูในพรีเมียร์ลีก สามสิบเจ็ด นัด แต่ก็เป็นแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมไปถึง หก ลูก เขาเป็นกำลังสำคัญให้กับมาโกซิวาผู้จัดการทีมฟูลแลมช่วยให้ทีมจบอันดับที่ สิบสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกและมีโอกาสสูงที่จะได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสร ถึงแม้เพิ่งจะเซ็นสัญญาห้าปีกับฟูลแลมเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วแต่ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของโรบินสันในวัย ยี่สิบหก ปีก็ไม่เคยเงียบหายไปในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดเขาเปิดเผยถึงสัญญาฉบับใหม่และความสนใจจากลิเวอร์พูลว่าผมเซ็นสัญญาเพราะผมมีความสุขมากที่ฟูลแลมโรบินสันกล่าวผมต้องการพัฒนาฝีเท้าต่อไปผมมีความสุขที่นี่ผมรักสโมสรแห่งนี้การเซ็นสัญญาจึงไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากเย็นอะไรความสนใจจากทีมอื่นก็เป็นเรื่องที่ดีแต่แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับว่าทีมทีมไหนต้องการตัวผมมากพอที่จะจ่ายค่าตัวตามที่ฟูลแลมต้องการและถ้าฟูลแลมเห็นว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีผมก็พร้อมจะย้ายแต่จนกว่าจะถึงตอนนั้นซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ผมขอโฟกัสไปที่การแข่งขันโคปาอเมริกาและเริ่มต้นฤดูกาลหน้ากับฟูลแลมผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้ทีมจบอันดับที่ดีกว่าเดิม มีรายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับได้เริ่มต้นเปิดฉากเจรจากับตัวแทนของโรบินสันแล้วและพร้อมทุ่มเงิน สามสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวฟูลแบ็กความเร็วสูงรายนี้มาร่วมทีมแม้ว่าพวกเขาจะต้องแย่งตัวกับแมนเชสเตอร์ที่ให้ความสนใจโรบินสันเช่นเดียวกัน แมนลิเวอร์พูลจะมีตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายอยู่แล้วทั้งแอนดี้โรเบอร์สันคอตตัส ซามิกัสและโจโกเมสแต่โกเมสถูกมองว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือแบ็กขวามากกว่าดังนั้นลิเวอร์พูลอาจจะต้องการแบ็กซ้ายคนใหม่เพื่อแบ่งเบาภาระของโรเบอร์สันอันโทนีโรบินสันนะครับซึ่งเล่นกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาอาจจะกลายเป็นตัวตายตัวแทนของโรเบอร์สันในอนาคตเนื่องจากโรเบอร์สันอายุ สามสิบ ปีแล้วในการให้สัมภาษณ์โรบินสันยังพูดถึงประเด็นอื่นๆในอาชีพนักฟุตบอลของเขารวมถึงการพัฒนาและความก้าวหน้าในพรีเมียร์ลีก นักข่าวบอกลิเวอร์พูลรีบขายโมเมดซาลาห์เพื่อรับข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์ณตอนนี้ ลิเวอร์พูลได้รับคำแนะนำให้ขายโมซาลาห์ในทันทีเพื่อทำกำไรสูงสุดโดยมีข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์รออยู่ พีทโอรุตนะครับนักข่าวสายตลาดการซื้อขายนักเตะอธิบายว่าหากลิเวอร์พูลได้เงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์จากการขายซาลาห์พวกเขาสามารถนำเงินนั้นไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมโดยรวมได้ซาลาห์ในวัย สามสิบสอง ปีเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีและกำลังได้รับความสนใจจากลีกซาอุดิอาระเบียโดยอูรุตเชื่อว่าถ้าไม่ขายณตอนนี้ซาลาห์ก็อาจจะย้ายทีมแบบฟรีๆรายงานที่เกิดขึ้นนี้นะฮะหลังจากมีข่าวว่าลิเวอร์พูลอาจจะหารือเกี่ยวกับอนาคตของซาลาห์หลังจบฤดูกาลนี้ โอรุสยังกล่าวต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะต้องชั่งน้ำหนักว่าการเก็บซาลาห์ไว้คุ้มค่ากว่าการเสียค่าตัวจำนวนมากหรือไม่ในขณะที่สำหรับซาลาห์การอยู่ต่ออีกหนึ่งปีอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่า มันจะเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเขากล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ซาลาห์เหลือสัญญาอีกสิบสองเดือนดังนั้นจากมุมมองทางธุรกิจตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะปล่อยซาลาห์ออกไป คุณจะไม่ได้หนึ่งร้อยล้านปอนด์สำหรับเขาในช่วงกลางฤดูกาลแน่หรือในเดือนมกราคมคุณกำลังมองหาเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์ตอนนี้และคุณคิดว่าคุณสามารถสร้างทีมด้วยผู้เล่นที่คุณมีและใช้เงินนั้นเพื่อหาตัวแทนของซาลาห์นี่คือเวลาที่เหมาะสมแล้วคุณต้องชั่งน้ำหนักว่าโอกาสในฤดูกาลนี้คืออะไรการจบอันดับที่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกการลุ้นแชมป์หรือ เอฟ เอ คัพมีความหมายทางการเงินต่อสโมสรอย่างไรการได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและการได้ไปไกลถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคุ้มค่ากับสโมสรมากกว่าการขายซาลาห์ตอนนี้หรือไม่ ถ้าพวกเขาต้องการเงินจากซาลาห์เขาก็ต้องไปณตอนนี้สำหรับตัวเขาเองถ้าเขารออีกสิบสองเดือนเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์นั้นจะกลายเป็นค่าเหนื่อยของเขา ทีมร่วมพรีเมียร์ลีกมีเฮ ลือหึงเป๊ปกัวเดล่าลาแมนซิตี้ซัมเมอร์หน้า แฟนเรือมีสะดุ้งลือกระชอนนะครับว่าเป๊ปกัวเดล่าผู้จัดการทีมแมนซิตี้เตรียมโบกมือลาทีมเรือใบสีฟ้าหลังจบการฟาดแข้งซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยแชมป์ลีกเมืองผู้ดีหมายตากุนซือคนใหม่เอาไว้แล้วด้วยรวมแล้วสี่รายแม้จะหวังทัดทานยอดนายใหญ่ให้คุมทีมต่อเป๊ปกัวเดล่านะครับประสบความสำเร็จพาแมนซิตี้สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันเป็นทีมแรกโดยทีมเงินถุงเงินถังของลีกอังกฤษจัดกระบวนแห่พาเหรดโทรฟี่แชมป์ไปตามท้องถนนให้กับแฟนบอลได้ชื่นมื่นกันแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแม้ว่าพวกเขาจะพลาดคว้าดับเบิลแชมป์เนื่องจากพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง ในเกมชิงถ้วยเอฟเอคัพเมื่อวันเสาร์หลังได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับรวมแล้วหกครั้งนับตั้งแต่เข้ามารับงานกับเรือใบสีฟ้าเมื่อปี สองพันสิบหก เดลิเมลสื่อของเมืองผู้เดียวรายงานเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมว่าผู้จัดการทีมชาวสเปนในวัย ห้าสิบสาม ปีจะอำลาสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ปี สองพันยี่สิบห้า โดยผู้บริหารสโมสรเริ่มหาคนอื่นที่เหมาะสมเอาไว้แล้วตั้งแต่เนิ่นๆรวมแล้วถึงสี่รายด้วยกัน ในจำนวนนี้เดลิเมลระบุประกอบไปด้วยมิเชลเจ้านายใหญ่ทีมจิโรนายูเลนนาเกลสมันโค้ชทีมชาติเยอรมันจาบีอลอนโซกุนซือทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและโรเบโตแดชบีอดีตผู้จัดการทีมไบรตันที่ยังว่างงานอยู่ในขณะนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ